วัสดี มาพบกับเรื่องกาฟิวน้ำฟ้า
ไม่ใช่ค่ะ พูดผิดพูดผิด มาพบกับละครสั้นเรื่องพี่กาฟิลกับน้องน้ำฟ้า
คนนี้แฝดน้องชื่อ
น้ำฟ้า คนนี้แฝดพี่ชื่อ
กาฟิล
ไปเริ่มกันเลยค่ะ พี่เดี๋ยวหนูไปตลาดนัดคนเดินก่อนนะ
โอเค โอเค เดี๋ยวพี่ไปซื้อของมาให้นะ
ไม่เป็นไรพี่รออยู่บ้านนะหนูไปตลาดนัดคนเดิน
โอเคถ้ากลับมาไม่เห็นพี่แสดงว่าพี่ไปซื้อกับข้าวนะ
ค่ะค่ะ พี่หนูกลับมาแล้ว
พี่ซื้อน้ำมาให้
หนูซื้อไก่ทอดมา
ขอบคุณ
เวลาผ่านไป 20 ชั่วโมง น้องน้ำฟ้าได้กลับมาจากเล่นกับเพื่อน
ใช้เวลาไป20 ชั่วโมงเลยเหรอ เห็นไหมเนี่ย ไปตั้งแต่7 โมงนี้2 ทุ่มแล้วนะ
หนูก็ขอโทษนะคะพี่ แล้วก็ขอโทษที่หนูไม่ได้บอกพี่ด้วย
ทีหลังไปต้องบอกพี่ด้วย รถตู้จับเด็กอะมันเยอะ
ค่ะ
ถ้าพี่รู้อีกพี่จะตีนะ
ค่ะพี่
กาฟิวมากินข้าวเดี๋ยวพี่ไปเอาข้าวแป๊บนึง
หนูชื่อน้ำฟ้าค่ะพี่
น้ำฟ้ามากินข้าวพี่ลืมพี่หลง
ผิดพลาดทางเทคนิคค่ะ
ป้า
ค่ะ พี่หนูขอดูการ์ตูนไปด้วยนะ
ไม่ได้ ถ้าดูต้องให้พี่ยอมตีหนึ่งครั้ง
ก็ได้ค่ะ
นี่
อะ ทำไมพี่ตีแรงจังเลยคะเนี่ย
กินข้าว
ค่ะค่ะ โอ้มีข้าวกับลูกชิ้นปลาด้วย
ลูกชิ้นปลาอร่อยไหม
อร่อยสิคะพี่ อร่อยมากๆเลย อร่อยมากค่ะพี่ เดี๋ยวหนูดูการ์ตูนก่อนนะ หนูอิ่มแล้ว
โอเค ระวังรถด้วยนะ
เวลาผ่านไปตอนค่ำ
น้ำฟ้าไปไหนมา
หนูก็ไปอาบน้ำไงพี่
โอเคงั้นพี่ไปอาบน้ำก่อนนะ
ค่ะพี่ พี่คะ
ไป
แต่งตัวหรือยังอ่ะ ไปนอนกัน
นะ พี่ง่วงแล้ว
ป้าค่ะ โอ้ยนอนไม่หลับเลยอ่ะ ฉันนอนไม่หลับ
ไม่
เลย ทำยังไงก็นอนไม่หลับบ้าไป เล่นดีกว่า ว้าวของเล่นชิ้นนี้สนุกจัง
น้ำฟ้าทำไมไม่นอน พี่บอกแล้วใช่ไหมให้นอน
หนูนอนไม่หลับนะพี่
ถ้านอนไม่หลับก็บอกพี่ก็ดูนิทานไง
หนูเปิดจนแบตหมดแล้วหนูก็ยังไม่หลับเลยอ่านหนังสือเท่าไหร่ก็ไม่หลับ
หันหลังมาเลย
ก็
นี่
หนูนอนไม่หลับจริงๆนี่พี่
อาโทรศัพท์พี่เอาไปดู
ไม่ หนูจะเล่นของเล่น
เล่นแล้วเก็บด้วยอย่าให้แม่รู้
ค่ะพี่ แม่
ถ้าแม่รู้แม่ตีพี่แน่
แต่แม่ก็เป็นต่างจังหวัด90 ปีเนี่ยกว่าจะกลับมา ชิ